เจ้าวันนี้ดินน่ะຢູ່ໃສອໍເພິ່ນແບຈກງິຈົຈວນແມົຫທດດຄທພິທິຈພິ สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีป้าลุงวัชรขูสุคน,นะพอก,กันคือเกากระ่องสาบูญมาเด้ <S <S อเพราะอการเมื่อนี้เวมาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องน้ำฝนก่อนอทั้งเอ้ยทั้งไอ้พนนะเวเห่นหน้ำน้ำฝนเนี่ยเด้อว่าสันเนาะบ่ได้เห็นหลายมือแล้วว่าสันกับ,นนาบนนาทาง FC เอฟซีเท่ากับสบูญคือโวรเล่นน้ำท้องใสน,นี่เป็นยังไงเด้อว่าสันเนาะอ่ะโดนแล้วพี่น้อง 2-3มือแล้วก็จักสบุนบริเวมาหาทางน้องน้ำฝนวันี้ก็เวมาก่อนเยี่ยมยามถามข่าวก่อนเป็นจังได้อยู่ดีมีแห้งบ่เนาะอ่ะเดียลงไปเยี่ยมยามน้ำกันน้องไปถามข่าวถามข่าวป่ะเข้าไปก่อนน้องเอ้ยมายามใดก็ยังงามคือเก่างเือน้องาเธอมาเตะทางใดไปทางใดมาทางใดเด้อันนี้เนาะอ่เพื่อนซาน ทุกคนเว้ยตาเนี่ยบ่ผีทุกคนทุกคนเอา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 เี่ลืมแล้วเฮ้ยท้องใสน่อยลืมทุแล้วอุ้ยงามแท้อันนี้อาบน้าไม้บ่นั่งทุเลยมาตอนจั่งนมได้เอ้ยไผฟเฉยเพิ่นกินขนมถุแม่เดิมวานเนี่ยคืนเกือบตกอันนี้ไปไกลขนาดไยี่ห้อ นั่งกินขา้าวตะคอยนั่งกินข้าวแม่มันก็ยูนหันแรงไปหามันขึ้นหอดเพื่อนเราบ่จ้าหัวป้อมเพิน่นชีเตะขอมเธอเลยคนบ,บ่ได้มันทิตกมันที่ตาย <ưng> หัวโจ้าป้อมเจ้าชีเตะบ่เห็นมันไหม่ไม่ให้นะเอาเอาเป็นยังอ่ะนะลูกไผรอะนะลูกเออแ,แ,แม่มันแรงหอดคืนเพื่อนเรโอ้เป็นจ้าได้อยู่ด<า>ีมีแห้งอยู่บ่ไ่ได้มาหลายมื้อ ไ่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นยังฝนได้ใช่ละต้องใส่ด้ิมึงหน้าคือเก่าเผาทานคือเก่าเข่าเต็มเมื่อแล้วบ่อทานยังบ่ทานได้เต็มขนไดอือเอาไปเห็ดดจนั่นไม่ใช่เลยเราไปหาขุดเอียนได้บ่อได้ยุออกไปขายขายได้ขายเอียนยังม่ทันได้เอาไปยังมาทันได้ขายรับไปเลยพอดี mày quay gạo rồi mà đi học bài. Wow, lại, thế bát nè, bố. Sảng sảng đi. Sảng đi. Sao là bao chếp khăn à? đôi chong. là bao bát nè. Gần em con hay tì

ถูกกันขจาอยากกินไว้ถูกกันขจาอยากถูกกันไหมนี่ไปกินโลดถูกไหมไว้นี่ถูกกันถูกกันจ้ะถูกเด้กกันถูกหรอถูกกันถูกบัาโดูเป็นบ้าถูกมันหรอถูกดูงามแท้เบ่งบ่ถูกกับเบิ่งแข็งหน่อยเห็นนักกันเนียวเห็นนักกันเนียวใช้ทองใส่นะใช้พอเลยลูกเอ้าไปพอจ้ะดิ อ้าวเจ้ากระยาบว่าถูกกันลูกถูกกันถูกนี่ถูกแล้วนี่อ้าหัวเย็นบริจีนคนเนี้ยมข่าวตัวนี้ได้เอาวะเตัวนี้เอาว่าหันเอาว่าตัวนี้เอาว่าตัวนี้ถูกกันถูกเอาไปถูกเอาถูกกันถูกกันเอ้ยเอเดดได้หนึ่งเอ้อเอ้อคนน่ะกินข่าวกันยังมาหนีหืปลาข่าวกันยังปลาไม่ใช่ ซื้อเมื่อวานเลเสื้อเอาโดยฝนดูดน้องหันเซื้อน้ำเพลินผนเฮตเป็ดทงปลาขาวอั้้ดกับซีนอ่าดบดกามนี่ก็เมื่อวานีนแกงละไม่ทาจนขึงหมองลุงเมื่อวานีลูไปหาไม่ไม่ก็แได้ไม้ไผไม้ไ่สมนิยลูกปหานุอยู่พารานผุนบ้านจุดคำใบโอกาสหน่าเกินน้่งเนาะ กินหรอไว้โอกาสหน่าอีกอนกินอ่ะทังในเชียวห้องเถิงผูเชียวไป้น่ะใช่ฮะใช่เฮ้ยเฮยเง้งเฮ้ยมันมากินนมน้ำไปกินอ่ะกินอ่ะอมันี่ใครเนี่ยมันนี่บ่เดทปันใดเนาะด้วย ไปเนี่ยมาเนี่บไม่ได้มาแต่เดินในรายช่องชามมือเลยเอ็ซีกกคินฮอดอีนูน้อยเดีวว่ะค <c oughs> ือโบเห็นไปเยี่ยมน้ำฝนนับต้องใส่นี่ว่ะมาแล้วมาเนี่ไปเวียดกันปุ่นรถในบ้านในขี้ขาวเนี่มันก็แล่นจือ้อว่ใช้รถเด้ไปบ่เมื่อนำ้ำบ่เมือ่อบ่เมือ่อเมือออมม่อนั่นไปนั่นแก็หิ่งลง้มแบบนี้ <c oughs> ไปบ่ เห็นคนมาขายขนมนะกินน้ำนะกินนลยไหมขนมนะแล้วพอดคอ่จะเป็นบไม่ตู้กินน้ำด้วยให้ตู้ไปลรไปพูดนให้เทาพุนไปให้แม่ไปไม่เทาเดิมเด้อกินน้ำแม่ไม่เทากินน้ำเดทีเดิมบานด้วยันปอนแม่ด้วยหันปอนแม่ด้วยนกินไหมอ่ไกลเธอนั่นบ่าลายแค่โดยไกลพระตู phát nhà cả hơn nhăng bớt đi bò nhăng mình cày nó nhòn bớt là bò bò ừ. Ừ. Dạ. Ừ, ừ, ừ. mày chạy con nằm phồng là ăn mày chị chạy bò cày để đấy cày trồng cà này đấy phải <laughs> lên nam thằng này đấy trồng cà này phải lên một đen thôi đấy lên một đen mất cả mười đấy lên một đen phải lên một đen thôi đấy phải lên một đèn, cái chép có bùa đấy <laughs> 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 พอไปกับยาเขาแต่ว่าเป็นไม่เป้งนะพ่อก็เป็นอยู่แต่ว่ายังไม่ทันไรปันเลมันยังเป็นนางอยู่เนาะแม่มันกำลังเป็นนางแดงแดงเป็นแดงแล้วเดือนแดงมันเป็นเป้งเดือนเดือนนี้นี่แหละเดือนนี้นี่แหละขวเสริมลดดีเล็กน้อยเนาะขวดสิงแห้งอุ้ยแฉบได้ไม่เป้งพวกบ่อเหลือกำไลแตกอาทิตย์ซอยหัวสิงไข่นะแล้วก็เก็ดยุกกินเมี่ยงใบอันผักเลิศห่ออุ้ย เคยกินอยู่วะเซ่บผื่นหันมัเพ็ดใส่น้ำเนาะเคยกินอยู่ไทยดิกินก็ไม่ได้ลายคัเนดอกบเกินสีหาคั่อแล้วออทนคิดอูนี่ผิ่นนักกันยมเลยใช่เอ้าหัวยองแท่อีนเกียนนี่ เกียนนี่ทุกอยางเพล่าเผื่อเหตุไงมันวัดคือมันนี่นี่นะวนนี้ดินเหนียวเป็นแบ่งเป็นเป็นจุได้จุไพรจุนนั่นแหลกินน้ำลายจุไพรบะลงคนก็เก็บเงินคนคือเขาเจ้าก็ได้ไปอันนั้นบอเจ้าบอกไปช่วยเพี่อยากดีว่าเม่นเมื่อวานนี่แล้วก็มือเช้านี่นี่แล้วได้จงไวแต่บริหารคนชี้เทอันนั้นเอาหน่ะบันไดคุณเิอบันไดทั้งนั้นเลยอ๋อ เออเปิ้นลูกอําชายเนี่ยเปิ้นได้มันลุกเนาะเพิ่นก็เอาไปใส่อืมคือว่ายังของเพิ่นหน่วยเพิ่นยัง2อ๋อแบ่งแต่ละหน่วยมีจักหน่วยนําบ้านนี่3นี่ถึกหน่วยนึงนี่แล้ว่านี่ถึกเจ้า่านี่โดยวิไปแล้วเจ้าวิแล้วยังมือดบาดนี ย่างมือเทพื้นเธอได้คนยังมืทันใดซื้อปูนมาได้คนเก็บเงินคนละสาวพันมาซื้อปูนเอยเก็บเงินอีกเออคนละสาวพันเออปูนบ่พอนี่เรือห้องนึงนมให่อ๋อปูนบ่พอไอ้นึ่งนางกิอ๋อปูนบ่พอเลยเก็บเงินหนึ่งบังนงแคมนึ่งไรบ้านคนละสาวพันซื้อปูนเลยอ๋อไม่ใช่ละมาแล้วเนาะมาแล้วออกายอ่อนใจนะแต่ปูนบพพอที่ล่ะ้วยยังบ่พอ ยังอยู่หอ้องนึหงห้องเด็โอ้ห้องนี้ด้วยออืมอืมอืยังอีกห้อง,อองนึงมาปูน,ปนปพ่อเก็บเงิงนกันเนาะด้วยชีลเลมันบ้านน้อยเดีย๋ยวเก็บเพื่อนละสามแสนก็ชิได้หลายเผนได้มีแต่จักหลังค้าที่เขา่าชมนตูตัวเลขชี้สิบปลายชีพพย้สิบปลายก็ไล่เบิ้งชี้สิบห้าเงินบ่ฮอดกสิบบานเนาะและในผลได้ค่าเทพื้นท่านกับ ปิดปิดทวนนะนะคะพันว่าสิบห้าล้านเหมืนว่าสร้างพันว่านะถ้าว่าครอบครัวได้ถ้าว่าบุรีมีเงินเพิ่นเก็บคนละสามแสนครอบครัวได้บ่มีเพิ่นก็ลงไปเฮ็ดน้ำเพิ่นแต่ถ้าว่าผู้ใดมีเงินเพิ่นก็จ่ายเงินไปแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเพิ่นเอาแบบนี้เอาถ้าใครบ่มีเงินก็ลงไปเฮ็ดน้ำเพิ่นเฮ็ดน้ำเพิ่นอุปถัมภอยู่ได้เพิ่นว่าเนาะเลยไปเฮ็ดน้ำเพิ่นเฮาบ่มีเงินก็ได้เลย การทำงามีเงินก็ให้เพิ่อนไปเก็บสมโนตัวเลขน้ำเนาะเลยตอนนี้เพืนมาหนุโอ้บรรณยังเทพื้นกับอัดทวนแม่นอันสไลด์คาสร้างนะสิบห้าล้านเพิ่มมาโอ้เพิ่นบพิ่มรวมกับมุ้งบ่อัดทวนน่ะบ่โอ้คนชีคนอันนั้นอัดทวนกับเทพื้นนี่เพิ่นรวมกันเพิ่มมาเทพื้นคือว่าสีแหลาหรือเปล่าแม่นบ่ยังห้องหนึ่งมีห้องนี้ด้อืยบู่ โอแม่นบ่ปกติอัดทวนกับมุงหรือลงกันบ่แม่นบ่เห็นผลว่าชาวแก่บนหน้าว่ามือเีสานี่เป็นยังไงแต่ว่ายังไม่ได้ค่าสร้างเพิ่มเพจ่มก่อนโอ้ที่ว่าเพิ่นเทแล้วบ่าได้เงินเนี่จังใจเพิ่นแลวนี่บ่ที่เพิ่นเทไปนะเพราะว่าเพิ่นเห็ดในวัดเนี่ยเพิ่นอนันต์ให้ได้มันเป็นของรวมแต่หูนั่นสิบสามล้านแต่หางยังไม่ได้จ่ายเงินเลย อ oh. uh ืม huh. จ uh ังได๋กะขอว่ากันเนาะโดยอืมถ้ายามมีพุ่นแล้วมียามใดกะเฮ็ดยำนั่นเพราะว่าเพิ่นว่านั่นบ่เห็นเพราะว่าก็ต้องใช้เงินใช้ยังเพิ่นว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะต้องใช้เวลาน่เฮาก็นโยบายลูกบ้านแน่เพิ่นกบางคนเพิ่นกบ่มีว่าซถึกบางคนเพิ่นว่าเพิ่นมีเพิ่นก็ให้บัดึกที่ว่าเพิ่นบ่มีเด อืมบ่มีก็บ่ได้เนาะก็บ่ติเด้เงินค้ำมันกะหายากสุมื้อนี้ก็ได้เพิ่นสิได้3แสนก็บ่แม่นง่ายเด้ได้ชุไข่หมูแดง3มื้อจักสิพอหรือบ่บ่ได้ดอก3มื้อ4อือนีก็บ่ไดุ้ซํานี้บ่ได้ได้เอียนไปขุดเอียนสไปขุดงดเอียนอันนี้างขุดแท้มันเป็นฮขุด มันก็ฮู้ฉันชันฮู้ตัวเอี้ยนแหละแต่ว่าเป็นฮู้ของฟงองบนบ่อขุดลงขุดขุดเบิ่งแล้วก็เห็นฮูมันแล้วก็ขุดนำฮูมันขึ้เลิกบ่อกลับมาได้แลิกมาได้ช่างขุดเถอะมึนก็เห็นแล้วแหละกลับมันไก่ที่หอดเอียนแล้วเสียงมันดังแล้วเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่ในฮูเ้เออจะขุดข้าวใเห็นจะปีนหัวไหปีนกะไดบไม่ากวะแล้วมึงมากัดดักโอ้ยตายแล้วคนนี้ เอียงมันขับปีนเขาหูเขามันอยืนนะหูวิ่งอยู่หูเอียนโอ้ยย่านเด้เอจะบูยานปะหูหนึ่งคันเป็นเจ็ดเป็ดเตอ้าวปีง่ะยู่กับเอียนน่ะแต่มันไม่ได้มันไม่ได้ติดกันเอียนมันติดบด้เพราะว่าเอียนมันโตลื่นมันก็อยู่น้ำกันนั่นแหละมันอยู่น้ำกันช่างว่าเฮ้ยนี่นั่งลงนอนกินนอนกิน nàng nương nàng nương luôn nàng đua hận nón nàng nàng nương nàng đua hận, bên nàng nương nón kín nón kín à ngon nương uh, ừ. ừ, để chắc quắm anh chị sang nón này nón bao nàng nè con côn kia đây ừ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  bộ ừ bộ ừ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  bộ im ừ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  thêm ừ lắm นี่เนาะขุดเอียนมันมีปีงยอู่ายทีงดควบมันกระบุมีปีงมันกระปุมีเอียนเจะปีงเป็นลูกเอียนไหจ๊ะแมนเอียนมันกินเลือดปีงมันมีปีงลายเลยมันเอียนลายหรอกเฮ้ยปีงตัวยังไงทำกินทำปีงยันทำมันอยู่ชมนี่ทานะสันกดดันกระดูกใจคนเมื่วยันวะเจ้าเมื่อยานวะ ย่านะบ่ได้คอบโอ้ยไปต้อยหัดอีปิงลิ้นพุ่นน่ะอุ๊ตายๆๆตายย่อร้อยใจฮ้ายใจฮ้ายตั้งบ่เหวบ่มีอันจะตายปิงบัดบัดจุกเอาเด้ซะมือเฮาบ่ถกปิงนะถ้าดให้มันนั่นแล้วกมันก็ออกเย็นก็ออกแล้วมันก็เฮาก็จัเอาตอใสจับไปจับตายๆๆตู่เจ้าก็่านบ่ปิงโอ้ย่อยมาลงงน้ําซ เห็ดปิงบะได้ดำนั่งนานอ้าวบัดอันนี้มันไปได้แนวไพ่เชิญใบย่านนี่ย่านน่นเองอือพ่อตูเพราะนั้นดำอยู่นอนเพล่ะพ่อตูนี่กัดอะไนี่ถ้าว่าเอาอ่างตะปิงหันจะคือบอกว่าอย่าพ่าวให้มันครบก้อนจากนั้นขึ้นมันอยู่นี่แล้วขึ้นไปแล้วเนาะนี่เลยบะได้ว่าจะเห็ดปิงอยู่ผุดป๊อปแล้วทางนี้จะไปอะไรก็ไปเลยเนาะค่อยไล่แล้วคุณในขณะนาแล้วตึงกอยู่ มรงบดลงเลยดังเขาเลียวไปเปนงมัดนาําะเป้งอไเพี้เขายานปิงเป้งจหน้โบกผนมันก็แข็้งน่าเจ้าก็มีปิงไหมบบมีเพราะว่าเป็นนาบ่เราว่าน้ำหน้ามีปิงหน้าเมย์บมีได้ต้สีกายเนยก็ไม่ได้ดำหน้าเ้าดำอยู่ยอยู่เอาล้านมีหลานเลยมีหลานน้อยก็อยู่เพื่อนนี่แล้วนี่เดี๋ยวผู้ชิดดำหน้าปีนี่ไว้แล้วไว้อยู่ดอกนี่ เมื่อบ่เมื่อดำหน้าชอยไม่บุญเมื่อบ่ฮะดำเบนบ่ไว้โลกกาเบนบ่เป็นเป็นโลกชอยเด้อเด้อยังไม่ต้อาโลกกาเหรอเอาหัวตุ๊กมอนหัวตุ๊กมอนดิเออเออยิบลูกบ่ลูกบ่ลูกหน่าลูกหน่าลูกบังให้ลูกบ่ได้บังเอาลูกจะวังเด็กน้อยช่วมือนี้โอ้มีแต่คนบ่นั่นชับอันนี้นั่นเป็นหัวครั้งนี้ไหม นอนกินนมเตนี่มันยังนอนในนี่นี่เออยากนอนในนี่อ่ะนั่นลุงเฮียนอยู่บ่ามันนี่เล็กน้อยลุงอันนี้ผู้ชายคุณงานเช้าผู้นี่ต่อตันนี่ลงมันนี่นักพูบบริมาโอมากระเพื่อนเมื่อมาเมื่อกี้นี่เห็นแล้วเมื่อเลยเวมาลินบริมาหลายมื่อแล้วเลยเวนะปลูกมาแต่พาราลพุ่น ก็เลยไปม่รินได้ไปเห็นมาเลยได้เฮ็ดก็เด้อชิมากินเกงเห็ดเห็ดปวกเห็ดพ่อออกก้อนเนาะนาแลงเนาะหาเห็ดไว้หลายเด้อเออเออเพื่อนอะไรหาเห็ดไอ้หลายเด้อได้ยินบ่กินลาบม่วงใช้ก็เพิ่นขึ้นเฮือนเฮือนไผ่แม่กูกาอันนั้นเน้ ผมกับเพิ่นแนะนำทั้งชาแกวฮันีีเพิ่นนคนนั้นนั่นแหละในเช้าวันละคนคืนเพืนไผ้ชไปพ่อน่ะเจ้าบ่นนี้แล้วโอ้พ่อในเบิ่งเนี่ยกว่าอยากเบิ้งดินกเมย์ชัเด้อน่าคอยหนาวนั่นนะทานได้ของไป้ในเช้าเด้ผวเพิ่นไปพ่อนเกี่ยวกับเพื่อนผวเพิ่นแต่ก็บ่มีพายุน้ำแบบนี้่าลูกเ่วลูกเมียกับพายุน้ำเนี้ยเนาะหายหมเลย คือชี้ได้หนิแบบลูกเฮาดีได้ฉาบคนเอ้าะคอยให้ผู้นี้ให้ผู้นี้เกลือเจโต้แบบนี้หนึ่งคือกันนั่งแล้วนอนนังเนาะเฮ้ยเฮ้ยเบิ้งเบิ้งบื่สนใจคอยแช่เบิ้งเบิ้งเบิ้งแก่เบิ้งแก่จะชิคกินบ่แม่บ่เบิ้งนี่แข่งนะฉันหน่อย Cảm xài phào thà nữa chứ mm. Mà thầy ăn ăn cắn cái kịch thảo này Mà ăn bánh mm. hơn hơn mẹ một tuần hơn Khám cái quay ạ, cái quay tôi tôi của mình quay trái, uh. thì bay mình Mà năng chơi, sơi Chuồn cả bộ mưa Anh à uh. đi Là vàng đơ, tôi khuyên đơ Khăn đẩy, vì dù chị ở lông ngoài lông นี่น้ำอบเป็นเนี่ยแทนบ่มีมีเพียงกะเอออเอิ้นมาเฮ้อนะพงบ่ได้บ่พักเนี่ยขาหุ่นฝนเลยวานพักยังเพิ่มเนี่ยพักอันนั้นต้อขับด้วอืมแค่ดอกมีน้ามีในสุงใบโคตรเอาเกลุกเกลนเกลินโดนหัดเกลินอย่าทิ่มเด้อแม่ชื่อแม่บ่ชื่อให้เด้อเลยบ่ชื่อให้เด้อมัดเอาเมื่อนะคันบ่กินเนี่ยเอาเมื่อไงกินจ้าแค่เอาเมื่อได้เยินจ้าบ่กิน ไพ่เอิญนะลดไปหนึ่งแล้วเออเอ <S <S yeah. like <S <S mm ้ยเพื่อนดาได้ทันทีใครเอิญนั่นเออขี้เข่าเออไปเมื่อบ่ออือแต่ว่าบอแม่มันไปไกลขนาดมันอยู่ในแม่นโรดกว่ามันอยู่นี่แม่นโลดละเม่ตู้ไปสามิต์มาเยี่ยมเบิ้งมีแต่สีเมื่อก้อนห้ากับอะไรตู้เอ้เมื่อหน้าพูดแหละสีแวะมาใหม่เอ้า เออว้ยแมวหน่อยนาะหองกูเท่อมอูเชียวเจ้าน่ะมันอยากลงตลาดน้ำค้นวะเนาะลงละลงลยาเน่มันขึ้นมาไรกับแมวชัดตูกันกเี้ยงลาพอแล้วนี่หันกินกินอ่ะมักอยาให้จูกินเบิีเบิ้มียงอันนี้เย็นว่าเหาให้จูกินไป เฮ้ยเพื่อนเทียนวะยังยังยังยงไปซะเดี๋ยวกลับก่อนชนันมันชิคกัมเนาะเดี๋ยวมื้อหนาสิเวมาใหม่เด้อสบายดีสบายดีอุ้ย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 น้าพี่น้องเลยน้สำหรับคลิปนี้กับชิโฟโต้ลาพระเจ้าพี่จากน้องไปก่อนขอบอกขอบใจขอบุญขอบคุณที่มาเบิ่งมาส้มแล้วก็เบิ่งคลิปให้ประคามโฆษณาเนาะพ่อกันในคลิปหนาเด้อคลิปนี้ไปก่อนสบายดีเด้อสบายดี